สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วพี่น้องครับมาฮอดหมองงานแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อบุญเพน
ต้นไม้คือหลายแท้พี่น้องนี่ครับ นี่ฮะที่ตั้งเวทีครับผม สถานที่ตั้งเวทีพี่น้องนี่ครับ วันนี้มาพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
รถเดี๋ยวมาค่ะรถคอนวอยเดี๋ยวเข้ามาไม่ถูกว่าเข้าทางไหนนะคะเพราะว่า
นี่ฮะ
หมดสิทธิ์เลยค่ะเข้าทางหน้านะคะไม่ต้องเข้าทางด้านหลัง
นี่ฮะ นี่ครับผมฟังเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะเอาไปปิดเลยนี่ได้อยู่ได้อยู่
นี่ครับ
เอา ค่ะ ตอนนี้ป้ายเก่าอยู่ไหนอะเดี๋ยวเอาไปรีโนเวทใหม่เอาขึ้นรถไว้
นี่ครับ
ค่ะเชิญนะคะเชิญค่ะ
นี่สนามกว้างขวางอยู่ครับแต่ต้นไม้หลายครับพี่น้อง นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปเสเวทางครับ
ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางหมู่ที่สามนะคะบริการจราจรท่านเที่ยงรัตนวิจิตรเชิญค่ะเดี๋ยวรับประทานอาหารนะคะด้วยฝากการจราจรรถคอนวอยด้วยนะคนจะเข้าฝั่งนู้นนะคะให้บอกค่ะให้ดูด้วยค่ะ
นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ
รถคอนวอยเดี๋ยวจะมาถึงแล้วแต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาดูร้านลาดเราไปแล้วแต่ว่าเขาอาจจะบอกทางไม่ถูกนะคะค่ะช่วงนี้ดูแลช่วยกันนะคะ ท่านเที่ยงคะรัตนวิจิตรที่เคารพคะ
เนี่ย
รอบโบสถ์อย่าเพิ่งให้รถมาจอดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็รับพระป่า ค่ะไม่เอารถออกเลยค่ะไปจอดในที่จอดตรงนู้นเลยนะคะดูแลเคลียร์ทุกทุกทุกคันเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพระป่าเราเข้ามานะคะให้พระป่าเข้ามาทอดพระป่าเรียบร้อยแล้วเราถึงจะให้จอดนะคะสำหรับร้านค้าที่ล้ำเขตเข้ามาก็ขอให้ขยับเข้าไปด้วยนะคะ
นี่ครับ โอ้มีสอยดาวด้วยพี่น้อง ฮะโถ โอ้โบสถ์สวยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะกับข้าวนะคะคณะกรรมการของเรานะคะไปตุ้มโฮมรับประทานกันที่ในครัวนะคะที่ในค้รัวนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นการสะดวกกับ
พูดเก่งเท่าเจ้า โอ ย
แม่ครัวของเราที่จะต้องไม่ต้องจัดเตรียมอาหารค่ะ
โอ้
รู้เป็นหวัดดีนะเห็นบุญแล้วก็
ย
กับพวก ค่ะต้องให้คณะกรรมการไปรับประทานอาหารในครัวนะคะค่ะสำหรับสะดวกของแม่ครัวนะคะจะได้เก็บถ้วยเก็บจานไม่ไกลนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ตุ้มโฮม้ก่อนนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องได้ยินที่ไหนก็สกิดบอกกันให้ไปรับประทานอาหารที่ในครัวโรงครัวนะคะอ่าโรงครัวกลางนะคะทางแม่ครัวเราอ่าไอ้ฝากฝากด้วยนะคะทางแม่ครัวถ้าอาหารเสร็จให้มาที่ที่กองอำนวยการด้วยนะคะ
อาดของขวัญนะ โอ้ โอ ปาด โอ้ เออแม่ของรางวัลนะ
เออ
อ่ะแม่ของรางวัลขึ้นหลายแท้
หลายมาซอยเอาเด้อลูก
โอ้อย่าหมอลำมาสอยหลายๆได้นี่นี่
เออมาฮอดแล้วสิ
กำลังออกมากันครับผมเพิ่งเพิ่ง
อันนี้เพิ่งมาฮอดสิ
ครับผม
เข้าทางนี้เด้อค่อยเข้าสะดวก
สวัสดีค่ะ
บ่เคยเข้ามาแล้ว
ค่ะตอนนี้นะคะ ทางคณะกรรมการของเราทุกท่านนะคะเชิญรับประทานอาหารที่ในโรงครัวนะคะอ่าโรงครัวก่อนนะคะ
กำลังเก็บเวที
ไฟบ่มีเด้อ
เพราะฉะนั้นเราจะได้ปฏิบัติงานต่อไปสำหรับการเจ้าหน้าที่จราจรก็เรียกรัตนบัณฑิตเรียก
เมื่อคืนเล่นอยู่ อ่าถึงเที่ยงก็ถึงแล้ว
เรียกสมาชิกมาทานข้าวสำหรับรถที่จะจอดรอบบริเวณพระอุโบสถให้กว้างให้โล่งไว้ก่อนนะคะแล้วก็ทางเข้า
ครับ อืม อืม
ห้องครัวร่วมด้วยช่วยกันโรงครัวเข้าทางด้านบ้านปู่ย่านะรถจะจอดขวางนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าเอาอาหารนำอาหารมา
อา
ไว้ที่โรงครัวร่วมด้วยช่วยกันไม่ได้นะคะขอให้เหลือทางนะคะสำหรับการจราจรนะคะโรงครัวร่วมด้วยช่วยกันของเราก็จะอยู่ด้านหลัง ด้านหลังกุฏิเรือนไทยนะคะมาถึงหน้าครัวกลางเลยนะคะเพราะฉะนั้น สมาชิกอาจจะเขียนชื่อป้ายเอาไว้นะคะ
เออ เอ้ยพ่อแม่พี่น้องผู้พ่อแม่ครัว เออไม่ยกเขาไปกินเด้อ
อืม บัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้องเด็กห้าสิบบาทครับ
โดยมือนี้ พอเข้าได้เวลาเดี๋ยว ที่นิมนต์พระคุณเจ้าเปิดงาน โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนายทีมเติบสุดเนิน
นี่ครับโบสถ์สวยครับพี่น้อง
แล้วก็พระคุณเจ้าเป็น เปิดพิธีปาพรมน้ำมนต์เด้อครับอ่ะได้เวลาครับพ่อแม่พี่น้องใครมากินข้าวกินน้ำนะกับแม่ก่อนเด้อเป็นยกจะให้กับเอาไปกินกัน
ครับ
เออมื่อนี้มันเป็น บุญประจำปี ของในเจ้าการนักการของเขา
บอกว่าเป็นบุญบุญประจำปีนะครับพี่น้อง
เขากัน นี้ไปทำตามประเพณีเพื่อที่ได้เงินของเขาว่ามาบูรณะปฏิสังขรณ์ในวัดนากลางของ
นะ ครับ เป็นงานบุญประจำปีบ้านนากลางครับผมตำบลสูงเนินครับผมจังหวัด
ของเขา เจริญรุ่งเรือง สืบทอดพระพุทธ
นครราชสีมาครับผม
ให้
หรือว่าโคราชบ้านเองครับพี่น้อง
อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป
นะครับ
คือว่าพระพุทธศาสนาเป็นได้ดำรงไว้ห้าพันปี
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ได้
อา
แค่ สองพัน ห้าร้อย้
โอ ยเนาะ
หกสิบเจ็ดปีเนาะครับเออ
อาเถอะ มีแต่สาวๆพี่น้อง
ศาสนาของเขากันมากันเก็บกันทำเออคือไปไปปฏิบัติตาม
โอ้ยเนาะ พี่น้อง โอ้เนาะ
ทำนองของ ที่
คณะกรรมการมีแต่สวยๆเนาะ
สอนไว้
<laughs>
คนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อา
เขากัน
กรรมการมีแต่ผู้งามๆเนาะพี่น้อง
เรื่องเก่าเรื่องกระมอน
เออเออ เออ
เขามากิน
เอา
ค่ะมาจากไหนคะคุณพ่อ
ดูที
ร้านค้าตรงนี้เด้อเอาผู้ขายที่มาเบิ่งมาแย่งตังบ่ได้ว่าซั่นว่า
โอ้ย
ตอนเว้นได้อยู่แต่ตอนคืนบ่ได้ว่าซั่น
อ่าคณะกรรมการมีแต่ผู้งานด้วยพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยว
ผู้ใหญ่กับเพื่อนก่อนเด้อค่ะเด้อ
เสียงเจ๋วเจ๋วแต่ละคน
เพิ่นเป็นเจ้าของขายที่เป็นเป็นเจ้าของที่ดินในวัดนากลางของเฮาในมื้อนี้
เหรอ <laughs> เอารถแห่ด้วยนี่นี่ครับ
ต้องเบิ่งแย่งฟัง
อะไรคะ
เออ
ใส่ก็เลย อันไหนที่มันสวยงามใส่ไป
กินข้าวก่อนนะคะลูกเรากินข้าว
เออ
ไลฟ์สดไลฟ์สดเด้อ
เออ
ใส่ดอกไม้ก็ได้มี แม่เก็บไว้มันล้นแล้วมัน เอาไปเอา แม่
คณะกรรมการของเฮาเด้อตอนนี้อ่าพระคุณเจ้าได้เรียบร้อยแล้วมาเอาเด้อค่ะมาโยงไปสู่กันกินเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เป็นงานบุญประจำปี
กินเนาะค่ะ
สงกรานต์ค่ะ
ฮะ
ลงรถ
งานสงกรานต์เหรอ
กลางเพื่อน
โอ้
นางสงกรานต์
อันนี้แม่ก็เป็นนางสงกรานต์เหรอแม่
แม่เป็นแม่ใหญ่สงกรานต์
เป็นนางหมดเลยค่ะ
แม่ใหญ่สงกรานต์เหรอ
นางฟ้าค่ะนางฟ้า
เป็นแม่ใหญ่สงกรานต์
จริงเปล่าแม่
ไม่ได้เป็นนางฟ้าหรอก
ฮะ
หมอไม่ได้เป็นนางฟ้า
เอาเมื่อเมื่อหลายสิบปีที่แล้วแม่ก็เป็นนางฟ้าของ
ยี่สิบปีที่แล้วนะได้อยู่
โอ้ <laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะหนุ่มๆที่ตามจีบสมัยก่อนนี่ใช่ไหม
โอ้ยกวาดไว้คือยังใส่ซิงนี่แหละ
ที่โอ้ยสาวโคราชด้วยพี่น้องเด้อ ของแท้พี่น้องสาวของแท้พี่น้อง
เออเวลาเขาก็
โอ้ย
มาสีส้มขอขอขอทีมรบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายรูปไหน
เนี่ยจะถ่ายรูปกับแม่แม่ค่ะ
เสร็จยังลูกเสร็จแล้วเหรอ
ได้ไหม
ได้ครับ
อ้าวไปค่ะ
เอาแล้วจริงนะสิพาไปเอาบัตร
มาสีส้มเร็ว
ไป
นี่ครับผมพี่น้อง
ปีใหม่ก็ไปเอาบัตรที่หลัง
บอกเขาบอกให้ไปเชียร์ให้ไปเอาเอง
นี่ครับ
โอ้ยไปเข้าปากให้แม่แม่
ได้ครับผม อ่าครับผมคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีสวีดา
ไปยัง